สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่ แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของโควิด -19 นะครับก็เลยมาเจอกันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะด้วยการที่ยังมีหนึ่งลีกที่ยังเป็นพระเอกของเราในตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือเบลารุสพรีเมียร์ลีกวันนี้เราเอามา 3 คู่ครับเดี๋ยวคู่แรกมาที่เวลา 6 โมงตรงกันเราไปดูอีสต์ลอชครับทีมอันดับ 5วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเบลซิน่าทีมอันดับ 16 อันดับบ๊วยเลยนะฮะเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2017 เป็นทางอีสต์ลอชเอาชนะ 4 ประตูต่อ 1 ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับอิสลอชเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ครับ ล่าสุดแพ้กับทางชักดิออมา 4 ประตูต่อ 0 ส่วนทางเบลซีน่าเนี่ยไม่มีชนะเลยครับ เป็นการเสมอ 2 แพ้ 3 ล่าสุดแพ้กับทางดินาโมเบรสมา 3 ประตูต่อ 0 ครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ วันนี้อิสลอชเนี่ยตรงกลางจะปั้นเกมโดยทางโมโมยงซาเน่นะครับ โดยหน้าเป้าจะเป็นทางดิมิทรีโคมารอฟสกี้นะครับ ส่วนทางเบลซีน่าตรงกลางจะมีทางพาเวลบอดูคอฟครับ โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเลโอนิดโควิกนะครับ คุณนี้ต้องบอกอิชลอตเจ้าบ้านเนี่ยเกมรับตกลงไปในช่วงหลังๆ แต่วันนี้ก็ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะได้โอกาสในการแก้ตัวเพราะต้องมาเจอกับทางเบลซีน่าที่ฟอร์มดูไม่ได้เลยนะฮะยังไม่ชนะใครเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแล้วก็ 2 เกมหลังเนี่ยโดนไปเกมละ 3 ประตูเกมรับไม่ไหวเลยนะเพราะฉะนั้นดูแล้วเบลซีน่าครับชื่อชั้นก็สู้ไม่ได้แล้วฟอร์มก็ยังแย่อีกต่างหากน่าจะไม่รอดครับอิสลอตน่าจะแก้ตัวด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเบลซีน่า2ประตูต่อ0ครับคู่ที่ 2 มาที่เวลา 2 ทุ่มตรงครับ ไปดูวีเต็ปส์ทีมอันดับ 8 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางชักดิออทีมอันดับ 6 นะครับ โดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางชักดิออเอาชนะ 4 ประตูต่อ 0 ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับวีเต็ปส์เนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ล่าสุดแพ้กับทางสลาเวียโมซีมาแบบสุดมัน 3 ประตูต่อ 2 ส่วนทางชักดิออเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะอีสต์ลอชมา 4 ประตูต่อ 0 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นกันนะครับ วันนี้วีเต็ปส์เนี่ยข้างหลังวันนี้จะได้เป็นทางจูเรลซีซ่าลงมาเป็นตัวจริงนะฮะ โดยหน้าเป้าจะค่อยเป็นทางอีออนนิโคลาเอสกัวไว้นะครับ ส่วนทางชักดิออเนี่ยตรงกลางจะมีทางอีกอร์ยูวานโนวิชปั้นเกมครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยหน้าเป้าจะเป็นทางวิตาลีลิซาโควิชครับที่ต้องบอกวีเต็ปส์ตกลงไปในช่วงหลังนะครับ แพ้มา 2 เกมติดแล้วเสียไปถึง 5 ประตู วันนี้ต้องมาเจอกับชักดิออที่กำลัง top form สุดๆนะครับชนะมา 3 เกมติดกดไป 10 ประตู แล้วก็มาเล่นที่เนี่ยชอบมากๆนะครับ 4 ครั้งหลังสุดที่มาที่นี่เอาชนะไปได้ถึง 3 เพราะฉะนั้นงูกับเชือกกล้วยครับผมมองว่าวีเต็ปส์ไม่น่าจะไหวช่วงหลังไม่ค่อยดีด้วย ชักดิออทีมเยือนน่าจะบุกมาเอาชนะ 3 ประตูต่อ 1 ครับคู่สุดท้ายมาที่เวลา 4 ทุ่มตรงเราไปดูสโมลิวีซี่ครับทีมอันดับ 15 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางบาเต้บริซอฟยักษ์ใหญ่ของลีกทีมอันดับ 4 นะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดปี 2018เนี่ยเป็นทางบาเต้เอาชนะ 3 ประตูต่อ 2 ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับสโมลิวีซี่เนี่ยสมเป็นรองบ๊วยครับไม่ต่างจากเบลซิน่าเลยนะฮะ5เกมหลังไม่แพ้ไม่ชนะใครเลยเป็นการเสมอ 2 แพ้ 3 ล่าสุดแพ้กับทางอินเดอร์เจติกมา 2 ประตูต่อ 0 ส่วนทางบาเต้เนี่ยเข้าฝักแล้วครับตอนนี้ชนะ 4 เสมอ 1 ครับไม่แพ้ใครนะฮะล่าสุดเอาชนะเนมันกรอตโน 3 ประตูต่อ 1 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้สโมลิวิซี่ตรงกลางจะปั้นเกมโดยทางชองโมเรลโปครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์จิเกโร่นะฮะส่วนทาง บาเต้บริซอฟเนี่ยตรงกลางจะมีทางตัวเก่งของพวกเขาอย่างทางดิมิทรีบาก้าปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางมักซิมสคาวิชครับพี่ต้องบอกสโมลิวิซี่ห่วยแตกครับ 5 เกมหลังไม่มีชนะใครเลยครับ สมเป็นรองบ๊วยนะฮะ ส่วนทางบาเต้บริซอฟกำลังเข้าฝักสุดขีดอย่างที่บอกแล้วนะฮะ แล้วก็คุณภาพมาตรฐานของทีมเนี่ยโหเหนือกว่าทางเจ้าบ้านเยอะวันนี้ผมมองว่าฟอร์มปัจจุบันก็ต่างกันราวฟ้ากับเหว ไม่น่ารอดครับบาเต้บริซอฟน่าจะดีพอจะบุกมาชนะสโมลิวิซี่ได้ถึงบ้าน2ประตูต่อ0ครับ สรุปตาลาปาทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับอีสลอชครับในเวลา6โมงตรงนะฮะจะเปิดบ้านเอาชนะเบลซิน่าทีมบ๊วย 2-0 ครับคู่ที่2ครับวิเตปส์ครับ ทีมอันดับ 8 จะเปิดบ้านแพ้กับทางชักดิออน 1-3 และสโมลิวิซี่ครับทีมรองบ๊วยครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางบาเต้บริซอฟ 0-2 ครับอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันเนี่ยก็แอดไลน์มาที่ @rich-rich นะครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับบอกกันทุกวันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ